ครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เคยจนชินนะครับเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับสำหรับ นักสะสมแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ ครับ วันนี้เรามารับชมนะครับพร้อมๆกันครับกับ เหรียญนะครับเหรียญ5บาทอีกแล้วนะ เหรียญ5บาทปี 2551นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหายากครับ ติดอันดับ4ของ10อันดับนะครับ ที่นักสะสมเขา ตั้งสถิติไว้นะครับว่ามีการผลิตน้อยนะครับ เป็นเหรียญปี 2551 นะครับ เหรียญใหม่นะเหรียญใหม่ครับ เรามาดูความเป็นมาครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าของ เหรียญนะครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขององค์ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่9ของเราครับ ด้านหลัง ส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็น พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรวรวิหารนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ ติดอันดับ top four นะครับ top four นะครับ ก็คือ อันดับ4นะครับผม จาก10อันดับนะครับ ติดอันดับ4ถือว่าเป็นเหรียญที่นะครับผลิตน้อยนะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 6,225,000 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ นักสะสมนะครับ ตามหาแล้วก็ เก็บสะสมกันนะครับ ถามว่าราคายังไม่สูงเท่าไหร่นะครับณปัจจุบันนะครับก็จะอยู่ที่นะครับ เหรียญละ100 บาทนะครับ และอาจจะมีราคาสูงขึ้นนะครับ อาจจะเป็นหลักพันได้นะครับหลักพันนะครับ เพราะจำนวนผลิตมีแค่6 ล้านเหรียญนะครับ ถือว่าหายากนะหายากนะ เพื่อนๆใครมีนะครับรีบเก็บสะสมไว้เลยนะครับ อย่าเพิ่งหยอดน้ำนะอย่าเพิ่งหยอด ใช้จ่ายนะอย่าเพิ่งใช้เอาไปใช้จ่ายหมุนเวียนนะครับ เพราะว่า กว่าจะหาได้ครับปี51นะครับ นี่ผมก็ดูเก็บมาตั้งนานครับ มีอยู่เหรียญเดียวนะครับที่เก็บสะสมไว้นะครับ สำหรับเหรียญนะครับ5 บาทของปีพ.ศ. 2551 นี้นะครับ ที่แตกต่างก็คือผลิตน้อยมากครับจำนวนผลิตน้อย แค่6 ล้านเหรียญนะครับ ผมก็มีข้อมูลดีๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชม รับฟังตลอดนะครับ ใครที่ชอบหรือ อยากติดตามนะครับว่าข้อมูลจริงนะครับของเหรียญที่ผมให้มานะครับเป็นข้อมูลจริงทั้งนั้นนะครับ ราคาจริงก็อยู่ที่100 บาทนะครับสำหรับเหรียญปี 2551 นี้นะครับณปัจจุบันนะครับ และจะมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตามกระแสนะครับตามกระแสนะครับ เพื่อนๆใคร ตามรับชมคลิปนี้ครับก็ขอขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าก็จะมีคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม